แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาช้อปปิ้งกับเราในช่วงของ Market Talk นะคะในช่วงเวลานี้เนี่ยเราจะมีรองเท้าสวยๆนะคะเป็นสินค้าส่งออกและเป็นสินค้าของดีของเมืองฝนแปดแดดสี่ของพี่ธวัฒน์หนูดำนะคะสวัสดีค่ะพี่วัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหรองเท้ามาสายฝอนี่เขาน้ำลายสอกันเลยทีเดียวนะเพราะเป็นรองเท้าที่ฝรั่งชอบ
ครับ ใช่ครับ
เราจะเห็นขายกันตามเมืองท่องเที่ยวเยอะมากเลย
ครับผม
นะคะสินค้าของพี่ธวัฒน์เนี่ยเริ่มต้นทำไมถึงมาทำรองเท้าผู้หญิงทั้งที่ตัวเองเนี่ยโอ้โห หนูว่าน่าจะไปต่อยมวยนะพี่
<chuckles>
<laughs> ไม่น่าจะมาทำรองเท้านะ
ก็คือว่า ผู้หญิงนี่เป็นแฟชั่นที่อะไรที่เปลี่ยนแปลงง่ายครับที่ว่าซื้อบ่อย
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราผู้ชายส่วนมากนะซื้อของก็นานๆสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้หญิงก็จะซื้อบ่อยมากก็เลยตัดสินใจว่าเออทำของผู้หญิงดีกว่ายอดขายมันจะได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพิ่มขึ้นมากๆไงครับกับแฟชั่นของผู้หญิงครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เห็นว่าโอ้โหมีประวัติ story มาตั้งแต่ปี สี่สิบ เลย
ครับผม
ผู้ที่รับผลกระทบจากเศรษฐกิจต้มยำกุ้งในช่วงนั้น
ครับ <chuckles>
เขาให้อยู่บ้านเฉยๆใช่ไหมคะรู้สึกว่า
ใช่ใช่ก็ให้ยกมันเฉยๆครับ
<laughs> แล้ว แล้ว
ไม่ต้องไปทำงานรับแต่เงินเดือนครับผม
แต่ว่ามันไม่ให้อยู่นานนะ
<chuckles> ใช่ใช่ครับ
เออก็เลยเครียดไหมตอนนั้นเครียดไหม
คือว่า ก็ก็เครียดนะแต่ก็คิดคิดตลอดว่าเออถ้าเราไม่ได้ทำงานบริษัทเนี่ยเราจะทำอะไรต่อไปเกิดถ้าบริษัทเขาเลิกจ้างอะไรเงี้ยก็เลยคิดเออคุยกันก็ว่าเออเราก็คิดว่า
ค่ะ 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 อืม
อ่าเด็กนี่มันโตขึ้นทุกวันนะ
ค่ะ
เด็กโตขึ้นมาคือมันต้องใส่รองเท้า
อ่ะ
แล้วทั่วโลกทั่วประเทศไทยมันวันละเท่าไหร่ที่โตขึ้นมาแล้วยังไงต้องใส่รองเท้า
ค่ะ
รองเท้าเราทำนานแล้วก็จริงแต่รุ่นเก่าที่ไม่ใส่หมดยุคไปแต่เด็กรุ่นใหม่คือยังไงก็ต้องต้องใส่ในความคิดตอนนั้นนะครับ
อ่า ทีนี้ ก่อนหน้านี้ทำงานอะไรมาก่อน
ก็ ทำงานเป็น บริษัทประกอบรถยนต์บริษัทดังแห่งหนึ่งครับ <chuckles>
แล้ว ไปนั่งซ่อมรถยนต์ใช้ไขควงใช้เอ่ออะไรอย่างต่างๆแต่ เอ๊ะอยู่ดีๆเนี่ยมานั่งเย็บรองเท้า
อ๋อครับผม
เกิดความคิดอะไรที่แบบว่าทำไมมาเย็บรองเท้า
ก็คิดถึงตอนเด็กแล้วก็เห็นพ่อกับแม่ครับนั่งถักอวนถักแหแบบอุปกรณ์จับปลาหาปลาใช่ครับ
ค่ะ อ่ะแบบบ้านเราอะนะบ้านคนใต้อ่า
ก็เออเห็นก็การถักอวนถักแหแบบเนี้ยเป็นลวดลายอย่างเงี้ยเราว่าเออลองเอาเชือกพวกเนี้ยมาลองทำรองเท้าดูดิเพราะว่ามันก็ทนน้ำทนฝนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาเรามาลองทำดู
ค่ะ
ผมทำครั้งแรกผมเอาไปขายที่วัดพนัญเชิงอะครับ
ค่ะ
ทำแค่สองคู่เองนะแล้วก็มีชาวต่างชาติเดินมาซื้อของผมหมดเลย
ว้าว Amazing อย่างนี้เลยเหรอคะโอ้โห
<chuckles> ว่า ก็ถือว่าโอ้ใช่ โอ้ฝีมือเราก็คือว่าโกอินเตอร์ที่ว่าเราก็ทำส่งออกได้ในความรู้สึก
เออ ทีนี้
ก็เลยเริ่มทำเลยครับเริ่มเริ่มทำ
ทำเองไปเรียนเพิ่มเติมไหม
ก็ไม่ได้เรียนเพิ่มเติมก็ทำเองเลยครับ
อ๋อ
<coughs> แต่ก็บางทีก็ลูกค้าเดินก็จะดูตามแฟชั่นที่เขาเออลวดลายอะไรเงี้ยก็เอามา
อ่า
adapt กับของเราอย่างเงี้ยครับคือทำขึ้นแบบขึ้นมาครับผม
อ่า นะคะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีนวัตกรรมเข้ามาเสริมในเรื่องของความคงทนความแข็งแรงดิฉันเนี่ยเคยไปซื้อตามถนนข้าวสารนะคะ
ครับ ครับ
ดิฉันเดินไปได้สักประมาณสามก้าวดิฉันก็สะดุดลงหลุมนะคะ
อืม
รองเท้าดิฉันก็ อ่าฐานไปทางหนึ่งเชือกไปทางหนึ่งนะคะ เอ๊ะ จะใช้ชีวิตต่อยังไงบางทีเราเห็นแบบอย่างเงี้ยเยอะ
อืม ไม่ไอของเราคือเราคัดสรรวัสดุที่ดีดีที่สุดครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้กับลูกค้าเพราะว่าไอ้กาวเราก็ใช้กาวแบบเกรดดีเลยครับที่
อืม
ไอ้ของแพงนะครับเพื่อพอเราทำงานส่งออกด้วยครับเพราะว่าคุณภาพต้องต้องมาอันดับแรกเพราะเราก็ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรม
อ๋อ ค่ะ
ของของอุตสาหกรรมแล้วก็
ถึงจะส่งออกได้
ใช่แล้วก็มี
นี่นี่กล้องซูมเลยนะคะนี่เลยกล้องซูมได้เลยค่ะ
<coughs> ได้รับ อ่าสินค้าโอท็อประดับห้าดาวของจังหวัดระนองครับผม
โอ้โหไม่ธรรมดาขอปรบมือให้แบบรัวๆโอท็อปห้าดาวส่งออก
ครับผม ครับ ครับครับผม ครับ
ไปยังประเทศไต้หวันไปยังประเทศจีน
<coughs> ครับผม ครับ
ไปยังประเทศแถบยุโรปอีกเป็นที่นิยมมากมายเลยเอ๊ะอย่างเงี้ยพี่นั่งทำคนเดียวหลังพี่เป็นไงบ้างคะตอนนี้เนี่ยภรรยาเริ่มบ่นหรือยังว่าหลังขดหลังแข็ง
ใช่ครับ ครับผม อ๋อ ปกติเริ่มแรกทำคนเดียวจริงแต่ตอนหลังๆมาเนี่ยเราก็ต้องกลับไปสร้างกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนที่บ้านแล้วก็ฝึกให้ชาวบ้านทำครับ
ค่ะ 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 ค่ะสร้างอาชีพด้วย
ก็งานพวกนี้สร้างอาชีพให้กับชาวบ้านคือกระจายไปตามบ้านให้เขาทำครับผมแล้วก็มาส่งแล้วก็มาประกอบทำที่บ้านก็มาตั้งเป็นกลุ่ม
อืม ค่ะ
ครับผม
เห็นว่ามีการนอกจากจะช่วยเหลือชุมชนด้วยการสร้างอาชีพให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของตัวเองแล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีการไป ให้กับผู้ที่อยู่ในกรมราชทัณฑ์อยู่ในเรือนจำเนี่ยนักโทษเนี่ยไปทำด้วยใช่ไหมคะสร้างอาชีพให้เขาด้วย
อ๋อครับ ครับ ถ้าเป็นงานเยอะๆที่ว่าชาวบ้านทำไม่ทันแล้วจริงๆเพราะงานถักเชือกนี่ถ้าเป็นพันๆคู่มันก็ใช้เชือกเยอะครับที่ต้องถักก็ต้องกระจายออกไปทางนั้นครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ โอ้โหถือว่าเป็นการทำบุญ
เพราะเรา
อีกทางหนึ่งด้วยนะ
รับเต็มที่ก็เดือนประมาณสี่พันคู่ครับเพราะงั้นต้องต้องกระจายเชือกกันจะเยอะมาก
สี่พันคู่ ก็ประมาณหนึ่งตำบลนะคะทุกบ้านจะเป็น
<laughs> ครับ
เป็นเป็นแหล่งผลิตของของพี่พี่วัดทั้งหมดเลย
ครับ
อ่ะพูดถึงแล้วเนี่ยนอกจากการช่วยเหลือชุมชนแล้วนะคะซึ่งตรงคอนเซปต์กับบิดคอนเซปต์ของ Bitkub แล้วอุดหนุนสินค้าชุมชนช่วยเหลือคนท้องถิ่นไทยแล้วเนี่ยยังมีการเอานวัตกรรมรีไซเคิล
ครับผม
นะคะเอาขยะที่เหลือใช้เนี่ยมาทำเป็นพื้นรองเท้าอีกด้วยแบบคู่ไหนยกให้ดูหน่อยค่ะพี่
อ่าเป็นเป็นคู่นี้ครับผม
อ่าหยิบเป็นไอ้คู่ล่าง
เพราะว่า
มาเลยค่ะนี่คู่นี้
<coughs> เพราะว่าตัวนี้เป็นโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคม
ค่ะ ค่ะ
ครับที่ว่า ไอจังหวัดภาคใต้ทั้งหมดห้าสิบเจ็ดโครงการที่เข้า
ค่ะ
เพื่อจะ ได้ทุนนวัตกรรมครับคือห้าสิบเจ็ดโครงการคัดเอาแค่สิบโครงการของภาคใต้ครับผมโอ้ก็จะได้มาครับตอนนี้ก็
ค่ะ โอ้โห คู่นี้เลย
ใช่ครับได้มาแล้วก็ตอนนี้ก็
ค่ะ
ทำแล้วก็เข้าห้องแลบเพื่อวิจัยความเหนียวความหนาของ
ค่ะ
พื้นอะไรพวกนี้ครับแต่ก็จะออกตลาดเร็วๆนี้
ทีนี้พอมันเป็นขยะปุ๊บเนี่ยมันจะมีสารปนเปื้อนไหมจะมีแคดเมียมปนไปอยู่กับหลังฝ่าเท้าของดิฉันผู้ที่สวมใส่หรือเปล่าคะ
อ๋อครับ
อะไรอย่างนี้แหละเขาว่าไงบ้าง
อ่า ตอนนี้คือก็ทำวิจัยห้องแลบก็ยังไม่ยังยังไม่จบเท่าไหร่ทีครับเพราะว่า
ค่ะ
ก็เดือนตุลาเนี้ยน่าเสร็จสิ้นโครงการครับผมแล้วจะออกสู่ตลาด
โอ้โหถ้ามันปลอดภัยนี่คือไปโลดเลยนะ
เพราะว่าแต่ละ ใช่ครับเพราะเราคือมองว่าเออเดี๋ยวนี้โลกร้อนภาวะโลกร้อนมัน เยอะแล้วก็เอยขยะอันเนี้ยมาเอามาแบบเผามาอะไรพวกนี้มันก็
ค่ะ
ทำให้โลกร้อนขึ้นก็เลยเราเอาพวกเนี้ยมารีไซเคิลใหม่ครับเพื่อลดวัสดุต่างๆที่นำเข้ามาเยอะอะครับเพื่อเอาของเก่ามารีไซเคิล
ค่ะ นะคะ
ครับผม
ค่ะมาดูที่ราคาขายกันบ้างดีกว่านะคะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้าขายในประเทศไทยเนี่ยราคาคู่ละเท่าไหร่และมีไซส์อะไรบ้าง
ผมตอนนี้ขายอยู่ที่ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
โอ้โหนั่งถักกันหลังขดหลังแข็งขายแค่สองเก้าเก้าเองเหรอคะถูกมากเลย
จะมี <laughs> ครับ ฮะ ไซส์ก็มีตั้งแต่เบอร์สามสิบห้าถึงเบอร์ สี่สิบสองครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็คือไซส์ฝรั่งส่วนใหญ่ก็สามเจ็ด สามแปด สามเก้าขึ้นไป
ครับผม
สามห้าก็วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะคะจับตลาดแบบแบบคนแต่งตัวแบบฮิปปี้ฮิปปี้เรเก้เรเก้นิดนึงอ่านี่นะคะแต่ทีเนี้ยพอมาดูทางรายการของเราเนี่ยมันจะตั้งเรียงทุกคู่เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นเป็นคู่บายคู่อยากจะเข้าไปส่องดูใน
ครับ <laughs> ใช่ใช่ครับ
Facebook ไปส่องดูในในเพจว่าเอ๊ะมันมีคู่ไหนจะสั่งซื้อเนี่ยเผื่อเราชอบสั่งซื้อทางออนไลน์เนี่ยนะคะนี่นี่เลยนี่เลยเนี่ยเนี่ย
<laughs> ครับ
มันเห็นไม่ชัดเห็นไหมมันจะแบบเออแต่ละคู่มันสีอะไรยังไงมาดูเกินกันไปหมดเลยนะคะโทรมาที่หมายเลขศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ดแล้วดูในเพจเลือกแคตตาล็อกได้เลยตรงที่ไหนคะ
ก็ในในในเพจก็มีครับผมครับ
Facebook อ่า เพจ Facebook ก็คือชื่อคุณนี่เลยสะกดนิดนึงนะคะอ่านว่าอะไรเอ่ยเชือกอะไรนะคะเชือก
ครับ อ่าชาชาคีชูระนองครับผม
อ๋อนะคะนี่เลยค่ะชาคิชูระนองตามเพจที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนะคะไปเลือกไปซื้อได้เลยวันนี้มารายการ Talk Together ในช่วงของ Market Talk ทั้งทีเอาโปรโมชั่นอะไรมาฝากคุณผู้ชมจาก สองร้อยเก้าสิบเก้า เหลือราคาคู่ละคู่ละเท่าไหร่คะคุณผู้ชมนี่นี่
อ๋อ ตอน ตอนนี้ก็จะทำรายการคือว่าซื้อสามคู่แถมหนึ่งคู่ครับผม
คู่นี้สวยมากเลย ซื้อสามคู่แถมหนึ่งคู่
แถมหนึ่งคู่ครับผม
วันนี้ฉันจะไปเดินชายหาดพัทยาฉันก็ใส่สีฟ้านะคะพรุ่งนี้ฉันจะไปเกาะพะยามที่จังหวัดระนองนะคะฉันจะบินไปฉันก็จะใส่คู่นี้นะคะ
อ่าฮะ ครับ
อีกวันหนึ่งฉันจะไปภูเก็ตนะคะฉันจะใส่สีแดงไปฟาดกับฝรั่งที่หาดป่าตองนะคะเราก็จะใส่คู่นี้
ดีเลยดีเลยครับผม ใส่ไปทะเลพวกนี้นะเป็นรองเท้าแตะธรรมดาที่ไม่ธรรมดาที่ว่าสามารถปรับสายให้มันกระชับเข้ากับรูปเท้าได้ครับผมครับ
นี่เลย ค่ะ อ๋อ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองทำดูบ้างลองทำดูบ้างอ่าลองทำคู่นี้ดู
อ่าปรับให้กระชับเข้ากับรูปเท้าได้
อ่าบางคนข้อเท้าเล็กข้อเท้าใหญ่มันปรับได
ใช่ครับปรับ้ได้ปรับให้กระชับรูปทั้งสามเส้นเลย
นี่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 ดึงเลย มันทำจากเชือกอวนเหรอคะเนี่ย
ครับมันเป็นเชือกที่แบบไม่มีไส้ในเชือกนี้มันจะนิ่มครับ
อ๋อค่ะ
มันจะมีไส้มันจะนุ่มครับผม
นี่นี่นะคะ
อ่าฮะ
คือเวลาทรายเข้ารองเท้ามันก็เคาะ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 ออกง่ายเลยเหมาะกับ่ทะเลนะคะเหมาะกับแหล่งท่องเที่ยวมากๆเลย
ใช ครับรักษาง่ายครับผม
เมืองไทยเนี่ยวางขายที่ไหนบ้างคะตอนนี้เนี่ย
ของผมตอนนี้ก็มีสนามบิน อ่าที่ระนองครับแล้วก็ห้างนารายพันธ์
ค่ะ ค่ะ
ครับก็แหล่งท่องเที่ยวก็บ่อน้ำร้อนอะไรนี้ของระนองครับผมแล้วก็ส่วนมากจะออกงานอีเวนต์งานโอท็อปงานอะไรพวกนี้ใช่ครับ
อ่า ค่ะ อ่างานต่างๆแล้วมีคนรับไปขายไหม
ก็มีครับ
มีขายส่งด้วย
มีขายส่งด้วยครับ
ให้รับไปขายอีกด้วยนะคะอันนี้ใครอยากรับไปขายตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะพัทยายังว่างอยู่ภูเก็ตพังงายังว่างอยู่
ใช่ครับ ครับ พัทยา
นะคะเชียงมงเชียงใหม่นะคะยังว่างอยู่ติดต่อมาได้เลยนะคะพี่เขาจะไปให้กรมราชทัณฑ์เป็นคนทำให้นะคะสร้างงานสร้างอาชีพให้ผู้ชมอีกอ่ะยังเมื่อกี้ยังไม่ตอบคำถามของเอมม่าเลยว่าวันนี้ให้โปรโมชั่นเท่าไหร่ซื้อผ่านรายการเนี่ยคู่ละคู่สามคู่เท่าไหร่นะ
เช็ค ครับผม สามคู่แถมหนึ่งคู่ครับ
แถมหนึ่งคู่เลยแต่ถ้าเกิดบอกว่าโอ้โหบ้านใส่ไม่ไหวอ่ะอยากได้แค่คู่เดียวลดไหมลดเท่าไหร่ดีอ่าขอราคาพิเศษหน่อย
ใช่ครับ <laughs> ก็เอาเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วกันครับวันนี้ครับ
อ่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับใครที่เอาคู่เดียวนะคะส่งฟรีไหมคะ
ครับผม ครับ ส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีด้วยนะคะโปรโมชั่นรีบโทรมาวันนี้เลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะหรือหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด หรือที่ Facebook นะคะ อ่าแจ็คชากี้ชูนะคะ
ช่วงละ
ซี เอช เอ เค อี แล้วก็ชูแล้วก็ระนอง
ครับ ครับผม
วักนิดหนึ่ง
ครับ
นะคะก็จะ ไปเลือกซื้อเลือกหาเลยนี่นะคะเพจหน้าจอขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะกับรองเท้าสวยๆคุณภาพดีที่สำคัญเบอร์หนึ่งของ โอท็อป นะคะหนึ่งในสิบ
ครับ
top สิบของภาคใต้ด้วยนะคะกับทางด้านสินค้าของพี่ธวัฒน์นั่นเอง
ครับผมครับ ครับ
โอ้โหพี่ธวัฒน์คู่ไหนที่แบบขายดีที่สุดลายแบบไหนขายดีสุดตอนนี้เลย
ลายขายดีที่สุดก็จะมาเป็นแนวแนวเนี้ยครับเพราะสีอ่าโทนโทนนี้ครับผม <chuckles> ใช่ครับเพราะมันใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะครับ
สีน้ำตาลอย่างนี้เหรอคะโอ้ดิฉันหยิบถูกคู่พอดีเลยนะเนี่ยนะ เออ อ๋ออ่า อ่าให้คุณผู้ชมดูชัดๆนิดนึงนี่นี่นี่
อ่าพื้นด้านล่างเนี้ยมันจะเป็นยางพาราครับใช้ใช้ทนมากครับผมแล้วก็ส้นพื้นมันดูจะว่าแข็งนะเพราะมันยางพาราแต่มันจะลอง
ความละเอียดของลาย ค่ะ ค่ะ
slope จะมีความนุ่มครับผมเนี่ยเดินจะให้ตัวใช่ครับ
อ่า ค่ะ นะคะ
นุ่มสบายเท้ามาก
อันนี้ใส่ไปวัดนี่นะคะก็เราก็แอบเอาง่ายเวลาจะใส่ถุงก็ง่ายไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> เพราะวางไว้ที่วัดอาจจะหาย
<chuckles> แต่ ไอไอการใส่มันใส่ได้สองวิธีนะวันไหนเราอยากรัดส้นเราใส่ไปด้านในใช่ไหมครับไอ้วันไหนเราไม่อยากรัดส้นเราใส่เป็นแตะได้ใส่จากด้านหลังเนี้ยครับ
ค่ะ อ๋ออุ้ยใส่ได้หลายแบบ
อ่าใส่ใส่เป็นแตะได้ครับ ใส่เป็นแตะได้
อ่า
ถ้ารัดส้นเราก็ใส่รัดส้นแบบนี้ครับ
อ่าสวยๆหน่อยนี่นี่เดี๋ยวขอช้าๆนิดนึงนี่แบบรัดส้นแบบที่หนึ่ง
ใส่ได้สองแบบครับผม ครับ รัดส้นครับผมถ้าใส่เป็นแตะก็คือ
อ่าแบบที่สอง เอาหน้าข้างหน้าออกมาแบบนี้
ปรับ อ่าถ้าปรับแล้วก็ปรับสายด้านข้างนี้ให้มันเข้ากับกระชับ
อุ้ยพี่คิดเก่งมากเลยอ่ะ
นิดนึงครับ two in one ครับ
คิดคิดคิดเก่งมากเลยสองแบบ
ซื้อหนึ่งคู่แล้วก็ได้สองแบบ
รถอ่ะดีงามพระรามแปดมากเลยนะคะที่แบบว่าสร้างรองเท้าสวยๆมาให้เอ่อแฟชั่นสายฝอแฟชั่นนักท่องเที่ยวเนี่ยใส่คู่กางเกงช้างที่สวยงามเลยเนี่ยนะเป๊ะมากเลยนะคะเรียกว่ายืนหนึ่งในวงการถนนข้าวสารถนน
ใช่ครับ <laughs>
สายเที่ยวนะคะที่สำคัญหายก็ไม่เสียใจเพราะราคาแบบนี้เราซื้อใหม่ได้
<chuckles> ครับ
นะคะไปวัดก็ไม่น่าจะหายเพราะเรามีคู่เดียวไม่เหมือนใครด้วย
ครับ <chuckles>
นี่ลายแบบนี้เลยอ่ะที่บอกว่าผลตอบรับของการส่งออกนะคะว่าส่งไปจีน
ครับ
นะคะส่งไปไต้หวัน
ครับ
มีแผนที่จะส่งไปแถบประเทศไหนอื่นอีกไหมคะ
ผมก็ยุโซนยุโรป
ยุโรป
ยุโรปครับผมครับ
เขาก็ชอบเหมือนกันแหละแบบนี้
ครับผม
นะคะ
ครับ
โอ้โหก็ยุโรปนี่ก็ขอให้ได้ไปโกอินเตอร์ที่แฟชั่นเมืองปารีสได้ในเร็ววันนี้ด้วยนะคะที่อัมสเตอร์ดัมอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็น
ครับ
ผลงานนะคะสินค้าของคนไทยนะคะเป็นสินค้า handmade หัตถกรรมในราคาที่ไม่แพงเลยคุณผู้ชมคู่ละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกไซส์ราคาเท่ากันหมดราคาเดียวสองร้อยเก้าสิบเก้าซื้อวันนี้สั่งวันนี้เอาไปเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดในการแล้วก็นอกจากนี้ยังมีการส่งฟรีด้วยหรือสามคู่แถมไปเลยหนึ่งคู่คละลายได้อีกด้วย
ค่ารายได้ครับผม
ชอบสีไหนสีเขียวก็สวยนะคะสีน้ำตาลก็เก๋นะคะสีฟ้าก็น่ารักดีสั่งได้ซื้อได้นะคะกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด นะคะน้องๆทีมงานเริ่มเล็งกันแล้วค่ะว่าฉันจะเอาคู่นั้นคู่นี้กันอยู่นะคะต้องถามว่าซื้อไปในทีมงานมีเวลาไปทะเลเมื่อไหร่ก่อนนะคะไม่ต้องไปทะเลก็ใส่ได้ใส่เดินเล่นได้นะคะน่ารัก
ใส่ได้ครับผมใส่ได้กับบอกทุกงานประเพณีครับผมพูดถึง
อ่าทุก
มันเหมาะกับเป็นรองเท้าคู่ใจที่พกไปติดตัวไหนไปไหนก็ได้ครับผมใส่กระเป๋าไปครับเพื่อ
ค่ะ
มันไปงานแต่งงานบวชทะเลทะเลอะไรคือมันจะได้หมดอะครับผมมันได้ทุกสไตล์ใช่ครับ
อ่าน่ารักมันน่ารักนะคะก็อยากจะให้ช่วยกันอุดหนุนสินค้าคนไทยนะคะที่สำคัญนะคะเป็นการ ให้คนไทยเนี่ยได้มีรายได้มีอาชีพโดยเฉพาะนักโทษที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาจะได้ฝึกอาชีพนำไปเป็นอาชีพในอนาคตได้อีกด้วยนะคะเรียกว่าเป็นทั้งของดีเมืองฝนแปดแดดสี่และเป็นของดีที่ซื้อแล้วยังได้บุญอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วแต่เวลาในการสั่งซื้อเนี่ยยังคงมีให้คุณผู้ชมเนี่ยสั่งซื้อได้ตลอดทั้งวันและทั้งเดือนเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้รีบโทรรีบสั่งกันมานะคะต้องขอบคุณพี่ธวัชหนูดำมากๆเลยที่วันนี้เนี่ยเอาของดีเนี่ยมาให้สาวๆที่เขาแอบดูอยู่ทางทีวีของเรานะคะได้เลือกช้อปปิ้งกันแบบออนไลน์และของเราเนี่ยเขาบอกว่าส่งฟรีด้วย
อืม ครับ ครับ <chuckles> ครับ อืม ส่งฟรีครับ
ส่งจริงด้วยไม่ใช่มิจฉาชีพที่สั่งและไม่ส่ง
ส่งจริงด้วย <chuckles> แล้วของเราไปสั่งออเดอร์คือดีอย่างหนึ่งครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นว่าต้อง
ค่ะ
จำนวนเป็นโหลครับล็อกไซส์ได้ครับเอาสามห้าเท่าไหร่ครับสามเจ็ดเท่าไหร่อ่าแบบนี้กี่คู่อะไรเงี้ยเออ
ล็อกอีก อ่าเรา เราไม่ใช่งานโหลที่มาอย่างละคู่อันนี้เราสั่งได้เลยอาจจะรอหน่อยนิดนึงนะคะแต่ที่สำคัญเนี่ยเรามีไซส์มาตรฐานหลายคู่อยู่แล้ว
ใช่ครับ สั่งได้เลยครับอ่า ครับ ใช่ครับ
อ่ะหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้มีเวลาไปเลือกซื้อเลือกหารองเท้าสวยๆกันนะคะและอย่าลืมค่ะพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Talk Together ในเรื่องยังคงอยู่กับปัญหาเรื่องของแรงงานพรุ่งนี้พบกับทางด้านประธานกรรมาธิการแรงงานสสสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องจากจังหวัดกระบี่พูดคุยกับเรานะคะในรายการ Talk Together วันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ